โอ้ เล่นแล้ว
มันเป็นอะไรวะมันอ้ออยู่ในดินทรายนำเนาะ ดินทรายมันก็อ้ออยู่ซะบ่
อ๋อ ดิน
โอ้กะว่าแม่นมันอ้ออยู่นำดินดานดิน
อ๋อดินทรายเลาะโหยนะนี่นะ
โหลนดินซุยๆ
ก็เอานะมันหน้าย่ายบัดดินดะ มันดินแข็งซับเอาได้แต่อันนั้นน่ะมีสอง ได้แต่ขานี้มัน ตีนมันนี่ได้
อืม
มันมีออกมันยากมันซับยาก
เราต้องมาเอาดินมันอ้อก่อนติ
เอามันเป็น แค่เท่าไปล้างรถมันมีออก ป้าดินมันออกก็ ขูดตีนอันดำๆนี่เนาะ แต่เก้าบัด
อืม
ในล้างแต่เก้าบัด ล้างจนว่า อันนี้เราขาขูดเอาแล้วมันก็
ค่อยๆขูดอ้ออันนั้นซะบ่
นี่แหละ
บัดนั้นก็ยังต้องไปล้างอีกนะรอบนึงอะ
ล้างเขากับซ่าๆเอารถเพราะว่าเขาขูดดินแล้วนี่
โอ้
ล้างก็แบบนี้แล้วก็ได้รอนั่น
มันแบบ ระหว่างดอกบานๆนั่นนี่กับดอกจูมอะยายมักดอกแหละดอก
ดอกสีเยอะห้อนี้แล้วดอกจุ่มอะไรมันมีแซ่มันมีโน
อืม
มันจุ่มอยู่ดอกบานบานพวกนี้เท่าแล้วนี่
อ๋อ กันว่าแม่งคันไปก้านเอามันละได้เป็นดอกจูมอย่างเดียวมันมีแม่นติ
ดอกบาน แล้วแต่เฮ็ดจนเท่าจะเท่าแล้วมันได้ไปกัน หาอีกมันนี่ก็ไม่ได้ มันก็เอาสามมื้อแล้วเนาะมันก็จะเท่าแหละเนื้อ
อันนี้เนี่ยคือลุ้นเท่าสุดแล้วที่เฮ็ดนะ
แม่นี่นะมันเปื่อย
เท่าคักก็ดอกเฮ้ย อืม เอาไปปิ้งได้อยู่บ่ยายรุ่นนี้
เจ้าแล้วเขามีเคยผ้าปิ้งเฮ็ดตาบกินจังเลยมีแต่ว่าโล
มา อ๋อเขามีปิ้งซะบ่
ก้อยฮะอยู่ในวัดเขาปิ้งเฮ็ดตาบ
อืม อ่ะวางไว้เลยลูก
เยอะเลย
เอาขนมไปกินเลยแบ่งกันกับน้องด้วยนะลูกนะ
เอาอันไหน
ข้าวจนคุอีกเหมือนกันนะ
แสดงว่ามันมีง่ามเฮาเลยแม่นบ่คันดอกบานอันนี้นะยาย
แล้ว บานมันเท่าแล้วมันก็ นี่แหละ
ไว้ไม่มีแรง ไว้ไม่มีแต่ไว้
นี่ก็
เขาแย่งกันแล้วมันติดหน้า
จูมที่แต่เราจะจูมได้ เดี๋ยวแห้ว ถ้ามันเท่าแล้วมันก็เริ่มแห้ว
นี่มันอะไรกันเนี่ย เบอร์เกอร์
เริ่มแห้วดีกันเท่าแล้ว
เกอร์ชอบไหมเนี่ย
มันมีทางนี่ทางจีอันนั้นก็เป็น
ไม่ชอบ ชอบแต่เป็นไฟ
อืม
เบอร์เกอร์เอ
คุออกมาละ
ชีพูน่ากินมาก เราชอบสีพูแน่
มันละแกงแซ่บอยู่บ่บัดนี้
อันนี้ตาวิโอ
แซ่บคือเก่าน่ะ
แซ่บคือเก่าบ่
ตัวพี่
ว่าละซูนดอกจูมเนาะ
เออจริง
กับพี่หมี
มันดอกข้าวนี้ข้าวนี้เราพอดีแกงทั้ง
มันจะได้แบบนี้เนี่ย
เท่ากันนี้นะนี่นะนี่นะมันก็
อืม
ดอกจูมฮู้ๆอยู่นะมันใช่เดโน่แกงนะนี่แล้วนี่ก็แซ่บ
ติดหน้า
แกมันเป็นดอกจีนะแม่นั่นนี่ จีน้อยๆนั่นนี่ น้อยๆที่เราเก็บมาดำๆนะ มันมีท่านแซ่บ
เออแต่ว่าอั่น คืออุกน้ำตาอันเอาดินออกก่อนระเบิดนี่ไหม จักดอกนี่ 300ดอกนี่
เออ ก็เหมือนอยู่เลยล่ะ
ปาน
ไปเอามามันก็
โดนเฮาเลอเฮิงเฮาเลอยังละได้แกงนี่เป้า
โอ้พอ 30 นาทีอยู่
เว้ย บ่เร็วปานนั้นน่ะ คันคือกันเอ็ดเสริมมื้อแลงพุ่นละเราได้กิน คันลุ้นเนี่ย หลายก็ดอเนาะ
ติดหน้า
โอ้เขาไปก้านเอาที่ใหญ่
เข้าไปก้านน้ำยังได้ละครับ
ก้านปั่นกบปั่นเขียดที่เฮ็ดเอา
ยายไปเมื่อเช้านี่ก็ตี 4 พุ่นเด้
มันก็ไม่เร็ว
ปานนั้นน่ะ
ยายถิ่นไปโซ่ให้เนาะ ไปแล้วมันก็เห็นหมู่เดียวนึงมันทั้งมันอยู่ได้อันนะ ส่องไฟเข้าไปแล้ววะ ดอกจีมัน แล้วเท่านั้นนะเฮ็ดมีอ้อโต้ ได้สักห้าสองถ้วย
คะแนนได้กินกว่าติ
เออได้กินกับข้าวเหนียวกัน ก็เอาสามมื้อแล้วเนาะก็ได้เสื้อละถ้วยก็ยายก็เอาอัดตู้เฮาเสื้อเงินไว้ให้เด็ก จะลงวัดพันได้ลงจะเจอได้
นอกจากแกงแล้วเราเอ็ดแนวเลอกินได้แน่
ก้อย
ก้อย
ก้อย ก้อยแซ่บเลย
ก้อยกับแกงกับพี่เหลอ
เท่านี้แล้วให้จากขอเก๋เลยเนี่ย
สองอย่าง
พี่มาใส่นี่ได้ไงเนี่ย
อันนี้เท่ามันเลยปะนะ นี่ดอกเท่ามัน
เป็นตาฮัดก็ได้ใหญ่
เออเข้ากับล้างให้มันร้อน
เอาไปแกงอะ
ยี่ เหมือนเส้นเลย
ล้างให้มันร้อนเลย
ใช่
คะแนนได้กว่าที่ไปก้านกันดิ
เออเป็นอะไร
ขนมช็อกโกแลต ช็อกโกแลตเหมือนเส้นเลย
ทีนี้มันเท่าแล้วเห็นบอกมันคุละ
ช็อกโกแลตเส้น
เอาตีนมัน
นี่อะไรวะ แง่
ใจเท่าเจียวว่าเก็บมาแต่นาน
ตรงนี้มันเน็ตฟ้าไปโอตรงนี้มันเน็ตฟ้า
ดอกขี้ร้ายก็ได้
อืม ทีไรได้มันเท่าแล้ว เอาโฮมเดี๋ยวไปนี้แล้วให้เมิดเดี๋ยวได้เท่า แต่เดี๋ยวไม่ไผ่เดี๋ยวออกกองไม่ไผ่ได้ดิ แต่ก็อย่าไปเก็บแถวหน้านะนายจอนแถวเขาเอามาได้ไหม
โอ้ยของเล่นอะไรไปเนี่ย
ออกไผ่
ปั๊บเปล่าอะไรเนี่ย
ดอกเขียน
เนี่ย
ผสมเดียวไปแล้วที่ดอกบานดอกจูม
ผสมเดียว มันก็มีบานมีจูมีใช่ย้ายไปเช้านี่จะ
โอ้ย
หมู่นั้นจะจูมถูก
โอ้ย
แต่ก็หมู่เดียวนั่นแหละ
ได้อย่านั่ง
อืม
คัน
อืม
ในหมู่บ้านน่ะมันอ้ออยู่บ่ยายมันอ้อแต่ในป่าอย่างเดียว
แค่แล้วหลังเธอมันมีซื้อกับยามันมีเคยมีอยู่ในแถวนี้
อย่านั่ง
ขาถมดินนี่มันมี
โอ
อ้ย่าพี่เติ้ลนั่งค่ะ
ถ้ามันมีโป๊ะเอามา
พ่อพี่เติ้ลนั่ง
นั่งด้วยกันอย่าไปทำ ให้พี่นั่งด้วยไปโอ้ เนี่ยก็มันออกดินทรายมันเป็นนั้น
อ๋อมันเฮ็ดง่ายบ่
เออถ้าดินดะมันก็ติดเหนียวอยู่นี่นะ
ได้จักแกงนี่ยายแกงหนึ่งบ่
แข่งเดียวเท่านั้นนะ
เหรอโอ้หลายห่านี้ก็ได้แกงเดียวนึงน่ะ
เออแกงลงเลยมันก็ยอบมันเท่าพร้อม
โอ้
แค่เฮ็ดจีนะมัน เพิ่นว่าให้ล้างทาแล้วเพิ่นสิเฮามา
อะไรเนี่ย
อืม
ทำไมเยอะจัง อยู่ก็สร้างเยอะไงแล้วก็มีคนเยอะได้ด้วย มีเพื่อนแม่กัน แล้วก็มีรถไฟด้วย หรือสร้างเก่งหนกใครบอกให้สร้าง ก็คือบอกสร้างที่มันเป็นแบบนั้นน่ะยูไม่ได้บอก
ร้อน
บิวสร้างที่มันเป็นสิ ไว้รถไฟหายไปไหนเนี่ย รถไฟหายไปไหนเนี่ย โอ้ โอ้โอ้รถไฟหาย
กระจีก็ดอกเท่า
เอ๊ะไปเอ็ดมาไปคือเยอะแล้วเนี่ย
แล้วหนาวบอก
อร่อยจังเลยโดเรมอน
มันดอกเหมือน
ขอดูแบกก่อน แบกก่อน เราบีบไปเรียบร้อย
เนี่ยดอกเท่ามันคุ มีเบอร์ไหม
มีต้นอย่านั่งดิ
จะพูดดีไอโอ นั่งด้วยกันค่ะ
ไบโอใครบอกให้สร้างเยอะจัง
ให้พี่นั่งด้วย ดอกจูมนี่งามแต่ ขามันก็ยาวไว้
แล้วอะไรเนี่ยเป็นวงกลม โอ้ทำไมมันเป็นวงกลมแบบนี้โว้ยต้องเป็นวงกลมแบบนั้นนะเนี่ย ยูไม่ได้ทำมานานแล้ว ยูไม่ได้ทำมานานแล้วครูรถไฟกลมๆรถไฟกลมๆ
ผู้เชี่ยวชาญ ผู้เชี่ยวชาญด้านการ ทำความสะอาดเห็ด
อืม
แกงดิ
นี่แต่เบอร์ไม้อะเบอร์ไม้มันติด
แล้วรถไฟไม่มีเหรอ อะไรเนี่ยใครสร้าง ต้องกดเข้าไปสิ อ่ะ เฮ้ยเขาอยากการบ้าน
เยอะกินเยอะกินแบบก้อยเด้ยาย
อืม ก้อยกะโลเอาเครื่องนึงมันหลายอยู่
อี จือริว
แกงกอยของ
สวัสดีครับ
อืม
สุทธิกมลการเจนการรุ่งเรืองเบ้า
นี่บิวจือ เลย มีคนเลย
อันนี้ก็ได้เงินซื้อดูเขาทำมา ไปกินอะไร
กินก้อยครับกินก้อยอันเห็ดตาบครับ
แล้วทำไมไม่มีคนหล่อ
แกงกอยน้ำมันลายไม่กินดูแล้วแกง
คนหล่อไม่ต้องเอาไม่ต้องเอา ไม่ต้องเก็บเอา
ก้อยแซ่บกว่าได้
แล้วก็เฟียบาลา ไปทำผมทำ
โอ้เอ็ดแป๊บเดียวก็สิแล้วแล้วบัดนี้
บิวไม่สนิทเลย เห็นไหม ไม่แน่เลยอ่ะ รถไฟคันนี้บิวสร้างมือบอกให้สร้างไงที่มันเป็นแบบนี้นั่นแหละมือไม่สร้างแบบนั้นน่ะที่มันเป็นเลื่อนไปน่ะ แล้วใครเหรอใครเป็นคนสร้าง
บัดนี้นะมันละอ้อไปจนฮอดเดือนใดยาย
ก็มือไง
เฮ็ดซุมนี้นะ
มือบอกให้สร้าง
ช่วงนี้มันอ้อแล้วมันเท่าแล้วมันจะยุบแล้ว
ไม่สร้างที่มันเป็นแบบ
แล้วมันก็อ้อ
อ๋อ
นั้นน่ะ
อีพุ่นมาเข้าแหวมันก็อ้อเป็นชุดเป็นชุดไหม
ไฟมือ
อ๋อแล้วยังละอ้ออีอยู่ตอนเข้าแหว
อ้ออะไรมันก็อ้อมองไหม
ไม่ต้องไปสนใจ
ตอนเข้าตั้งท้องบ่
ท่านในตั้งแหวก็ตั้งเข้าฮึกกำลังแตะโกไหม
นี่นั่นอะไรเนี่ย
โอ้ปีนึงนะมันละอ้อจักเทื่อยาย
ทำ
อ้อ
ไปโอทำรถตุ๊กตุ๊กเหรอ
ทีนี้มันก็อ้อแล้วมันเอาฮอตเฮ็ดเข้าดอกเด้
มันจะทำไม่ทำรถ
โอ้มันเป็นเอาเลยเห็ดเข้าดอ
เข้าดอก
ไปโอหรือว่าไปโอ
เอามันเข้าทั้งหมดเข้าดอกจะม่านท้องจะท้องแล้วมันก็ออก
ไม่ใช่ หรือว่าไปโอทำรถงัดงัดงอด
มันก็เป็นแล้วแต่ปีมัน อย่างเงี้ยมันออกคู่ปีได้
อืม
อย่างนี้เหรอ
แล้วยังเห็ดดินเห็ดอัน
ไม่ใช่ แล้วรถอะไร
เฮ็ดอันนี้ทำได้ว่าจังนั้นก็ออก
เอายายกินเด้
เอาจากมาจากไหนก็ดอกกระเดียเลย
หือแม่นหยังน้อนั่น
เนี่ยถึงกับอยู่บนโอ้จะ
กดตรงนี้
เอิ้นมาแม่
บ้าน
ให้ไปเจอ
ว่าจะเปิดเอามาบ่
ตรงนี้
เออคือแต่ว่าอันข่
โอ้ยหมดเลย
ถ้าเกิด
อยถือเลขล่ะข่อยเลี้ยงหมูเด้อ
อ้าวคนละคน
แต่ว่าเขาเจ้าไปเก็บหน้าได้สิ
นี่ถุงละ50 บาท
ป้า โอ
บางค้
นี่
ย
นมากถ้าไปเอาคนว่า
ถุงละ 50 บาท
เจ้าไปซื้อพุ่นบ่
นี่ก็50 บาทขอเขาไปซื้อแนว
นี่ น้ำ
ป้
กิน
ใกล้ๆไฟไหม้
า
ขอเขาไปซื้อแนวกินน่ะนี่บาทนี้
แล้ว ใกล้
บ้าน
150นี่ข่อยซื้อมานี่
เออบ้านเติมเติมน่ะ
ใกล้
เออ
ยายถินเออแล้วในละมา
ใกล้ใกล้
ยายถินมา
แล้วเนี่ย
ใกล้อีกเร็ว
เทินข่อยขึ้นฮอด
เร็วเร็วเร็ว
เออ
สปาในอีหามโค
เร็วเร็ว
<laughs> เบิดแล้วบ่แม่ในอีหามโคโยเลย
ฉันยังละโคอยู่
อ๋อ
เออ
โอ้
พอว่าอยู่บ้านเติมเพิ่งมันได้มัน
บ่ครบองค์ประชุมแน่นี่กัน ยายถิ่นมีมา
ยาย
โอ้เห็ดตาบครับ
ยายถิน
เอานอนมัน
น้ำเลย
อยู่ทางในเลยไหมเรามา
เห็ดโคน
ข่อยต้องไปเอิ้น
ไม่ได้ละมาละมาเนี่ย
มาเดี๋ยวนี้เลยข่อยได้ของดีมาฝากมาเร็วๆมาเดี๋ยวนี้เลย
อ้า มาจะเพิ่งเขาได้แล้วมันเข้า
บ่เขาคือได้หลายแท้ยาย
แล้วใครแล้วเพราะว่านี่ว่าจะก้อยให้แล้ว
นี่พี่เติ้ล
อ่าพี่เติ้ล
เนาะเอาเงิน
เพิ่งเข้านามา
ไปหยิบเอาที่ตั้งโทรศัพท์มาให้อาหน่อยลูก
ในน้ำแม่ก็เล่นไก่โวย
ถุงละ 50 บาทเขาก็เอาโลดอ่ะเพราะว่ามันบานเขาเลยขายหลาย
อันนี้อะไรอันนี้100
อันนี้ 100อันนี้ 100เออ
200 บอก เขาบอกว่า
อันนี้ก็100อันนี้ก็50 บาท เขาก็ตั้งซื้อเอาซื่อๆนี่แหล้วว่า
ซื้อโลดมันมี
มันบานไหมมันบานเพราะว่าเขาขายเขาก็เอาตัวมันบ่ได้แพง
เอาโลดมาถ้าเปิดมันขายต้องฟังได้
เออ
บ้านเฮานะมัน
นี่50 บาทเจ้าเบิ่งเลย
นี่นะมันตั้งก็
เพราะว่าคันมันเป็นจุ่มมันแต่ใครแน่นี่มันบานเขาว่าบานมันก็เข่งอยู่นี่น่ะ
ท่านจะเท่าเลย มันจะเท่าเลย เออ
เข่งอยู่
นั่นแหละมันจะเท่าหรอก
ลายเฮานี้นะเฮาเอามาก้อย
เออมื้อนี้
ได้อยู่บ่แม่
เออโลดก้อยโลดก้อยโลด
ละมื้อนี้ละก้อยเขากินละมื้อนี้ละ
เออ เยอะเห็นนั่นซุมเจ้าก้อยน่ะแหมเห็นแต่แกง
เออเออ
เออ
ก็
อันนี้ก็ถือว่าหลายอยู่เด้นี่
หลายอยู่อันนี้แต่มัน
บ่ได้น้อยนะ
อุ้ยเดี๋ยวเฮาบ่จะกินแล้วก็เจ็บอีกนะ
เขาเอามาขายให้เขาคอยเคยซื้อน้ำเขาทุกปี
ผู้ใดมาขายพวก
ที่บ้านสวนเพิงล่ะเขา
กล้องมาลูก
แต่ว่า มันไปดำหน้าแล้วเครื่องให้มันเขามันบ่ใส่อยู่เป็นนะ
เอาขวดนั่นมาแล้วไปเนาะกูเอาเห็ดกับเมื่อแกงในบ้านกันนะว่ะ
ใช่แน่เลย
เพราะว่า ไปดำเหมือนกูซื้อมาห้ามัดเอาไว้มันอยู่แล้ว
นี่ถุงละ20 บาทนี่มันสี่ถุงน่ะมันให้60 บาท เห็นพอ สี่ถุง60 บาท เนี่ยถุงละ20กะซ้ำกองละ50 บาทเลย40 บาทได้นี่ เนี่ย มาเถินอยากให้มาขึ้นฮอดน่ะ
เราว่าเมื่อนอนเราเมื่อเลย
บ่ต้องเมื่อนอน
ถ้าไปหาเลาะ
มันจะได้
อันนี้มีเห็ดละโงกพร้อมค่ะมันมีเห็ดละโงกขอเชิญอ้าวอันนี้เข้าเหลาตีนเหรอตัวนี่ถุงนี่
เอ้ยเขาเรามานะมันราคา
ถุงละ20
อ่ะถุงละเศร้านะ
ไว้หลัง
โอ้พ่อซื้ออยู่เนาะ
อันนี้ก็เขาเหลาตีนเลย อันนี้ก็เหลาตีนแล้วนี่ มีเท่าดอกเดียวนี่บ่เหลานี่
อี
นอกจากนั้นก็เหลาตีนแล้ว
เออ
มัน
แม่ขอโทษ
เอาเลยว่าให้มันเป็นแต่หน้ามันไปเลาะเลยบ่ได้จักดอก
เรา
เอาไปเลาะนะบ่ได้
การมันดีไหม
แม่มาล้างเห็ดนะ มาเทินมาเทินมาเทินโอ้ยหน่อยยังอยากเห็นน่ะนานมากเลย
นี่เมื่อมานอน
ข้อยอยากเอาเพิ่นเบิ่งว่า50 บาทแต่หลาย
เออจะเอาที่เบิ่งก่อน
ให้เพิ่นเบิ่งเนี่ยอันนี้ก็50 บาท อันนี้ก็สามถุง50 บาท สี่ถุง50 บาท
อันปันเท่านี้เลยเป็น
อยู่นี่สองถุงเหรอได้นี่ซ้ำ50 บาท
ปันเท่านี้
แต่จังหวานล่ะ
ยายกิน
โอ้รุ่นนี้น่ะเอามาก้อยได้เลยดีเทิงก้อยเทิงแกงบ่มันหลายเนาะ
ก็เอามาล้างตู้เย็นไว้แล้วก็เอ็ด
มาเบิ่งแม่เฮ็ดอ้ออยู่หน้าค่อยน่ะล่ำมาปึ๊บเฮ็ดตายนะอ้อป้าข้าลายจะได้กระดอยุงเอาไป
เรื่องมันเนี่ย
ป้าป้าป้าโอ้ต้นขอป้าป้า
อันนี้ก็สีแดงแม่สีเอา
โอ้ยออมคนลืมอยู่ค่อยเอากันมีเมิด
มาเด้อเขาจะไปล้างเสื้ออันนั้นไว้ไหมเสื้อตู้ว่าจะหาจอดลง
เอามีเมิดเลยมันหลายคักหลายผ้าย่างมามีน่ะโน่ยใหญ่ๆน่ะ
หากมาเขาจะหาอัน
โอ้อันนี้ก็เตรียมไว้
อ๋อ เฮ็ดลายเฮานี้เนี่ยเราใช้เวลาจักนาทียังละเราตีนเบิด
อันนี้มันมีที่เราเนี่ยดอกข้าวเดียวตัดปุ๊บตัดปุ๊บเอาโลดเพราะว่าเขาว่ามันหลายหลายเขาขี้ค้านจิ้มไหมเขาเราดึงเอาดึงเอาดึงเอาให้มันหาดเลย
เจ๊เทียน
คิดว่ามันอ้ออยู่ป่าแนวเลยแม่เฮ็ดซุมนี่
ตีนผู้
ป้ายางนี่บอก
บ่ตีนผู้
โอ้เป็นว่าตีนผู้เอาหลาย
ตีนผู้
แค่เอาตีนผู้เอาหลายจะได้
แต่ว่ามันแข็งอยู่ได้ยายจุ่มนี้เนี่ยยังแข็งอยู่นะ
โยนเอาได้นี่
ฮะ
ก็สิโยนเอาได้นี่
ยกล้อ
ก็จะไปไว้นะเสื้อตู้มาหาเพศอย่างหันค่อยหาบ่มีแนวกินก็
โอ้ โอ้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 
เอาล้างเอาเสื้ออันนั้นจะได้
เออ อันนั้นมันเมละโงกดอกหนึ่งคุณได้
ไปนี่
เอาอ้อเอาอ้ออันนี้ก็ดี นี่นะไปเอาสองถุงยาถินมามันจะยาก
อ๋อเห็ดละโงกก็มีเดะ
ถ้าไปล้างไว้เสื้อตู้แล้วถ้าบ่มีแนวกินลงเพศอย่างหันถ้าก็บ่เอามาแกง
เออได้ละโงกพร้อม อัน เติ้ลเติ้ลไปเอามีดบางมาให้ย่าหน่อยลูกไป
อันซุ่มมากเขาก็เอาไว้หันสองถุง โอ้เราที่นั่นมา
เราข้าคิดมากินแล้วคือว่าไปกินข้าวพร้อมแล้วน่ะเมื่อวานนี่ก็หนึ่งเด้ข้าหนึ่งผักเด้เมื่อวานนี่เพิ่นก็ทุกเยอะ
ถ้าไปทากระโซ่เอาเด้อให้มันเอามีดมานำเด้อ
เออ
ก็จะยื่นเอานี้ค่อยเอาเซิร์ก็เอามา
โอ้ยกระปุกกะกายกองละ50แม่
ก็จะยื่ นเอาไปเสื้ออันไว้จะล้าง
ค่อยวะ ค่อยคิดว่าโอ้ยถุงนึงได้100ถุงนึงก็ได้หลายพอแห้งแล้ว
อ้างอ้างแกะไม่ได้
ก็ยังยงเจ้าสองถุงอยู่เพิ่นว่า
อ้างแกะไม่ได้
โอ้ยสิเอาให้เพิ่นสองถุงพุ่นเด้เพิ่นซื้อตั้ง 100เพิ่นยังว่าอยู่
แกะไม่ได้
ไม่ได้
เออก็ได้หลายตัวบัดนี้
ยายหนูแกะไม่ได้
ไม่ใช่หินมากมันเสียแล้วเดินก็
แล้วที่ก้อยกินมื้อนี้ละ
ระหว่างเห็ดอันนี้กับเห็ดอัน
ยายหนูแกะ
ละโงก
ละโงกอันเลอแซ่บกว่า
อันนี้ก็แซ่บอยู่แต่ว่าเห็นละโงกอะแซ่บกว่า
ยายหนูแกะไม่ได้
โอ้ย
ลานกันดู
แซ่บไปคนละแบบติ
แม่นแซ่บไปคนละแบบ
จ้าจ้าจ้าให้พี่เต้นแกะให้ก็ได้
อันนี้เหรอ
เออใช่วางลง
ก็เป็นว่ามันก็ต้องมายันไปได้กิน หน้าหรอ
กันก็ไปได้เฮ็ดแล้วกันก็ขึ้นหอนหมู่กันก็เฮ้าบ้านแล้วไวๆแล้ว
ไปแนวใดคือไปได้เห็ดมา
อันบักเตินบักเตมันเยอะแม่ย่าไปซื้อไอ้ไส้กรอกให้หน่อยตรงที่เราเคยซื้อน่ะไหม
ครับ
เออมีหน่อไม้ไล่ด้วยออกเยอะด้วยหน่อไม้ไล่ไม่เอามาขี้เกียจทำ
โอ้หน่อไม้หวานเราก็
เอออะไร ถ้าเอามาก็คงจะได้ทำหน่อไม้ ไล่อีก
เมื่อกี้บิวเพิ่งไปนะแล้วก็เล่นกับไอ้คุณแล้วก็เล่นกับพี่การ์ด
ก็เลยเอาเห็ดแล้วก็รีบมาเลย บานนี้พวกอยู่ทงหน้าบานนี้
ไปกิน
แม่เราเอาอันหมักลำไยที่แม่ต้อยไปนะซุ่มเขาเทถนนนะแม่คอนกรีตประมาณ10
อืม
คนผู้ชาย แล้วว่าอัน ยายผมได้กินหมักลำไยยายแล้วรถเอามาให้ผมจัก50 บาทแน่ปะนะ
มันหวานเด้โน่นมันใหญ่เนาะมันลำไยเจ้า
เอาของยายนะฮะก็อันมันเป็นที่หลังหมู่ได้มันบ่ทันได้สุกได้ยายอันเอามาซิมซื่อๆอุ้ยสุกบ่สุกซำนี้ก็เอามาให้ผมแน่ปะนะมันเขาข่อยหิวเฮ็ดเวียกเมื่อยนั่นแหม
เลี้ยวไม่ได้ รถจะเลี้ยวไม่ได้
เออ
ก็สิเอาออกไปให้เขาอยู่ดอก
แต่เลี้ยวได้เลี้ยวได้คนเดียว เลี้ยวได้แต่คนเดียว
<coughs>
รถก็เลี้ยวได้ ตกเลย
ก็แต่ว่าแม่ถือเลขเลี้ยงหมู่แม่เห็นน่ะ
อืม
ตั้งแต่แม่ซื้อเลขแม่ยังซื้อเนาะ300พุ่นแม่ยังซื้อ อันนี้รู้โว้ยเฮ็ดไหมกองใหญ่ก็ดอกก็เอาตัวนี้วะ เขาขายพอฟังถุงละเจ้ากับมีแต่ถุงใหญ่ๆ เออ
มันคือเขาขายในบ้านเฮาบัดโอ้
บ้านเฮามีแต่เป็นตาซัง
เอา บ้านมันก็อีก
หลายอยู่เด้เนาะ
โอ้ ต้นไปเอาถาดผ้าข้าวแบบนี้มาให้อีกถาดหนึ่งลูกไป ถาดสีขาวๆ อยู่ตรงนั้น
เอาผ้าค่อย
ย่าล้างไว้จ้ะ
ผ้าตรงนี้บ่เฮา
มันบ่เฮาได้ คือบ่เอาผ้าเฮามาวะ
บ่จะเอาบ้านนี้
<laughs> มันคมนักมันก็เอามือคน
ก็หมุนไปทางใดดีเนาะ มันยังเห็น อีกจักฉากหนึ่ง
อันนี้มีทางอยู่เลย
ฮะ
อันนี้มีทางอยู่เลย อันนี้น่ะมีทางอยู่กว่าอันนั้น
บอก
เออ นี่มันแข็ง
โอ้ บอก
เออ เห็นว่าเขาเก็บมาจะมีด้าน ด้านเนี้ยเห็นบ่
เออ
นั่น
เออ
ไปหาผ้าให้ก่อน
โลดเอาผ้าอันนั้นละ มาหาผ้าอันนั้นละ
นี่นะ
เออ เอามาลูก เอามา